Goodday Station Podcast สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน
Goodday Station Podcast Special Episode รักครั้งแรก My First Love Story Podcast รักแรก จุดเริ่มต้นที่ไม่เคยลืม
สวัสดีค่ะ Goodday Station Podcast พบกัน Special Episode ที่ 6 รักครั้งแรก My First Love Story Podcast รักแรกจุดเริ่มต้นที่ไม่เคยลืม และตอนที่ผ่านมา episode ที่ 5 เป็นเรื่องราวของรักแรกที่สมหวังดังใจหวัง วันนี้มากับปุยข้าว
กับสีตา ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการที่จะมาพูดคุยกันอย่างเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องรักแรก ไม่ว่าคุณจะเจอทั้งเรื่องดีหรือไม่ดี แต่อย่างไรก็เป็นสิ่งที่สอนให้คุณรู้จักคำว่ารัก และใครคนนั้นก็ยังอยู่ไม่หายไปไหน และใน EP นี้เราทั้งสองคนจะพาคุณไปฟังเรื่องราว ที่อบอุ่นฮิวหัวใจให้อมยิ้มกันค่ะ ว่าแต่ถ้าให้พูดถึงคำว่ารักแล้ว หลายคนนิยามกันว่ายังไงบ้างคะในระหว่างที่ทุกคนคิดกัน งั้นมาลองถามคนข้างๆเราดีกว่า คิดว่าความรักครั้งแรกของข้าวหมายถึงอะไร
เอาจริงนะคำว่ารักแรกอะเราเชื่อว่ามันไม่เหมือนกันหรอกแต่ว่าสำหรับของเราเนี่ยมันเป็นรักที่ทำให้รู้สึกว่าเราอยากรักอะหรือว่าถ้าเรียกอย่างหนึ่งก็คือวินาทีแรกที่ปิ๊งอยากถามกับสิตากลับบ้างว่าแล้วรักแรกของสิตาล่ะหมายความว่ายังไง
ก็คงหมายถึงความรู้สึกครั้งแรกกับใครสักคนที่เป็นความรู้สึกแบบที่จำได้ไม่ลืม คิดถึงกี่ครั้งก็มีความสุข
จริงๆก็มันก็ไม่ผิดนะนิยามรักแรกอะแต่จะว่าไปทำให้นึกถึงคนหนึ่งเลยที่เขาผันตัวเองอะจากคนที่ไม่ตั้งใจใช้ชีวิตเท่าไหร่จนมาเจอกับคนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตเขาเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วก็ประสบความสำเร็จคนคนนั้นก็คือเจ้าของอาณาจักร Apple หรือว่าพวก iPhone iPad ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นี่แหละ
อ๋อ
คือเรื่องราวของเขาเนี่ยรักแรกของสตีฟจ็อบส์น่าสนใจมากสตีฟจ็อบส์เป็นคนหนึ่งที่ล้มเหลวกับชีวิตแต่แล้วเนี่ยเขาก็ได้พบกับคนหนึ่งก็คือเป็นเหมือนแบบเป็นรักของเขาที่ชื่อว่าลอเรนพาเวลเธอเป็นคนที่ทำให้เขาเนี่ยก้าวผ่านความล้มเหลวแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจสำคัญในการพัฒนา Apple แล้วก็ประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้
โอ้ยด้วยพลังแห่งรักแรกอะเนาะไม่งั้นคงไม่มีบริษัท Apple ละ เป็นเรื่องราวรักแรกที่น่าสนใจมาก แต่จริงๆวันนี้เราก็ยังมีเรื่องราวความรักครั้งแรก อีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นในวัยเด็ก แต่เหตุการณ์บางอย่างในช่วงเวลานั้น ส่งผลและเปลี่ยนเจ้าของเรื่องมาจนถึงทุกวันนี้ด้วยนะ และคนที่จะมาแชร์เรื่องราวก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกล ก็คือคนข้างๆเรานี่แหละ แต่ว่าก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวทั้งหมด ขอถามก่อนว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นในช่วงวัยเด็กเนี่ยเกิดขึ้นตอนเด็กประมาณไหน
ก็ช่วงอนุบาลได้เลยนะ
โอ้ มีความรักแต่เด็กอ่ะไหนเรื่องราวเป็นยังไง
มันเริ่มมาจากการที่เราเนี่ยย้ายโรงเรียนอนุบาลบ่อยและกลางเทอมด้วยความที่เป็นเด็กเล็กแล้วเพื่อนก็ยังไม่มีใครกล้าเข้าหาเราครูก็ให้เราเนี่ยไปนั่งตรงข้ามกับเด็กผู้ชายคนนึงเขาก็ทักทายเราก่อนเราก็เงยหน้าแล้วก็ไปทักทายแบบงงๆเออหวัดดีเพราะว่าเอาจริงๆอะตอนนั้นน่ะมันไม่มีใครเข้าหาเราก่อนเลยนอกจากเขากลายเป็นว่าเราอะอยากเป็นเพื่อนกับเขาแล้วแกรู้ไหมสิ่งที่ฉันทำคืออะไร
คือขอเขาเป็นเพื่อนงี้ปะ
ฉันบอกกับเขาไปว่าเป็นแฟนกันไหม
ฮะแกแดดมาก
คือใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมฉันถึงพูดแบบนั้นออกไปตอนเด็กๆเนี่ยปู่กับย่าเราอ่ะชอบเปิดละครหลังข่าวให้ดูบ่อยๆแล้วการเป็นเพื่อนกันเนี่ยมันมักมาในรูปแบบเพศเดียวกันอ่ะนึกออกไหมแบบหญิงๆชายๆแล้วถ้าเพศตรงข้ามเนี่ยก็จะถือว่าเป็นแฟนกันเราก็เลยติดภาพจำว่าขอเขาเป็นแฟนจะได้เป็นเพื่อนเล่นกันไง งงมากตอนนั้นอ่ะคือทำอะไรลงไปอยากย้อนเวลาไปมากแต่เอาง่ายๆนะจุดเริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มมาจากการที่เราเนี่ยอยากเป็นเพื่อนแต่ไปขอเขาเป็นแฟนเขาก็ตกลงนะคือเด็กมันไร้เดียงสามันยังไม่รู้จักคำว่าแฟนที่แท้จริงอ่ะมันเป็นยังไงก็ไม่แปลกแต่เรื่องราวฉันกับเขาเนี่ยน่ารักมากคือเวลาที่เราอ่ะจะไปเล่นกันเขาก็จะพาเราไปเล่นแล้วก็จะพาเพื่อนเขาเนี่ยมาเล่นกับเราจะได้สนุกมากยิ่งขึ้นแล้วสมัยก่อนอนุบาลก็จะให้มีนอนกลางวันด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ดีมากเลยอยากให้โตมาแล้วมีนอนแบบนั้นบ้างอะ
คือเธอรู้ไหมฉันเนี่ยขยับผ้าปูไปนอนข้างๆเขาตลอดเลย คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักมากจากคนที่ร้องไห้ไปโรงเรียนตลอดกับอยากไปโรงเรียนเพียงเพราะว่าอยากไปเจอเขาจนวันนึงเนี่ยเรารู้สึกว่าอยากวาดรูปให้เขาเป็นของขวัญเพราะว่าเขาทำให้เราอ่ะมีความสุขเราก็เลยไปเรียกว่าไงอ่ะไปฝึกวาดรูปเพราะว่าเราเนี่ยไม่เคยแบบวาดรูปสวยเลยคือแค่ระบายสีเนาะธรรมดาตามภาษาเด็กอ่ะเราก็ไปฝึกก็วาดไปเรื่อยๆพอวาดเสร็จปุ๊บเอาไปยื่นให้เขาเขาบอกว่าเธอวาดตัวอะไรอ่ะใช่เอเลี่ยนไหมเธอวาดเก่งนะเราก็แบบปรบมือใหญ่เลยไอเราก็อึ้งแต่เราก็ต้องตามน้ำปรบมือใช่ใช่เอเลี่ยนเอเลี่ยนแต่ว่าก็ต้องขอบคุณเขานะที่ทำให้รู้ว่าฉันเนี่ยชอบงานศิลปะแล้วก็การวาดรูปเพราะว่าหลังจากนั้นน่ะฉันก็ไปฝึกวาดรูประบายสีมากขึ้นเพื่อที่จะมีงานสวยๆเนี่ยเอาไปให้เขาดูจนถึงทุกวันนี้เชื่อปะฉันก็ยังวาดรูปแล้วก็ชอบศิลปะอยู่จนจบอนุบาลไปเรียนที่อื่นเนี่ยเวลามีงานอะไรฉันก็ได้ไปแข่งงานศิลปะเพราะว่าเขาว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ฉันอะรู้สึกว่ารักศิลปะแล้วก็ฝึกวาดไงมันฝึกวาดทุกวันมันก็รักใช่ปะ แล้วมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เรายังรักจนถึงทุกวันนี้และก็ตั้งใจทำมันออกมาให้ดีถึงแม้ว่าเอาจริงตอนนี้ฉันก็ไม่รู้นะว่าเขาอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่แต่ก็ขอบคุณเขาจริงๆเชอแตม
เฉลยเลยเหรอว่าชื่ออะไร คืออย่างนี้ถ้าสมมติว่าเขาผ่านมาเจอคลิปนี้อ่ะจะเป็นยังไงก็คืออมยิ้มน่าดู
ใช่คือถ้าผ่านมาแล้วเจอเราอะแล้วก็ได้ยินเราเนี่ยก็อยากขอบคุณแกจริงๆนะที่ทำให้วัยเด็กของเราเนี่ยไม่น่าเบื่อจากบทเรียนรักของเราเนี่ยในครั้งนี้ก็ทำให้รู้ว่าแม้จะไม่ได้เป็นรักแบบหวังอะไรแต่สิ่งที่ได้คือความทรงจำที่ไม่ลืมแล้วก็อบอุ่นหัวใจแล้วก็ยังเป็นแรงบันดาลใจให้เราเนี่ยว่าการวาดรูปเป็นสิ่งที่เราชอบและก็ยังทำอยู่จนถึงทุกวันนี้
โหอบอุ่นหัวใจมากจริงๆ คือนะเป็นรักแรกที่เป็นเรื่องราวดีๆในชีวิตอะแล้วเราก็ยังนำมันมาเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็บทเรียนจนถึงตอนนี้อีกอะ
ใช่ คือจริงๆนะมันเป็นความทรงจำที่ดีอันนึงเลย เอ๊ะ ว่าแต่ไหนๆแล้วก็ฟังเรื่องรักแรกสดใสวัยอนุบาลหอยโข่งฉันไปละ อยากฟังของสิตาบ้าง เหมือนว่าจะเป็นความรักช่วงวัยเด็กเหมือนกันนี่ แต่ว่าไม่ใช่ความรัก puppy love ธรรมดาซะด้วย เริ่มอยากรู้แล้วอะว่าเรื่องราวความรักมันเป็นยังไง แล้วฉันก็คิดว่าทุกคนก็อยากรู้เหมือนกัน
โอเคได้เลย คือตอนนั้นเนี่ยเด็กมากน่าจะ6-7ขวบได้เลยมั้งจำได้ว่าเป็นช่วงแบบปหนึ่ง
ปหนึ่งนี่เรียนที่ไหนอะ
เรียนอยู่ที่ลำปางอุ้ยตอนนั้นนะเรียนที่โรงเรียนประจำจังหวัดเลย
โหเด็กมาก แล้วประสบการณ์ที่เรียกว่ารักแรกอะมันเกิดขึ้นได้ยังไงอะ
คืออย่างที่บอกว่ารักแรกของฉันเนี่ยมันไม่ใช่แนว puppy love ธรรมดาทั่วไปใช่ไหม คือรักแรกของฉันเนี่ยเป็นคนในครอบครัว
เอ้ยน่าสนใจอะแล้วนี่สิตาเป็นลูกคนเดียวปะ
ไม่ไม่ไม่ฉันเป็นพี่สาวคนโตแล้วก็มีน้องชายคนหนึ่ง
อืมแล้วคนในครอบครัวคนนั้นที่เป็นรักแรกอะคือใคร
ก็น้องชายตัวแสบนี่แหละ
อายุห่างจากน้องเยอะไหม
6 ปีครึ่งแต่ก็แบบประมาณเป็น7 ปีได้
อืมแล้วถามได้ไหมมันเป็นมายังไงอะทำไมถึงคิดว่าน้องชายตัวเองอะคือความรักครั้งแรกที่เคยเจอ
คือเรื่องมันเกิดจากตอนเด็กอะอยากมีพี่ชายมาก feel แบบว่าโอป้ามีพี่ชายมาคอยดูแล
อ่า อืม
ใช่แต่ประเด็นคือเกิดเป็นลูกคนแรกไง ก็เลยแบบเออจุดประกายความคิดอยากจะมีน้องชาย
คือนี่เข้าใจนะว่าแบบคือด้วยความที่เราเป็นพี่สาวเนาะเออหมดหวังแล้วโอปป้าไม่มี
ใช่
งั้นแสดงว่าก็ต้องมีความคาดหวังเล็กๆปะ
ใช
แล้วถ้าสม่มตินะเช็คเพศและน้องเป็นน้องสาวเธอจะไม่ผิดหวังเหรอ
ไม่นะคือบอกก่อนว่าแบบเพศไหนก็รักเท่ากันแต่มันอาจจะเป็น feeling ตอนเด็กมั้งที่แบบอยากได้น้องต่างเพศอะไรเงี้ย
อืมแล้วตอนที่เธออะได้เจอกับน้องครั้งแรกอะมีความรู้สึกยังไง
สมัยนั้นคือตอนปหนึ่งเนาะก็คือยังไม่มีมือถือ
อืม
แล้ววันนั้นอะเป็นวันศุกร์ช่วงเย็นเป็นเวลาหลังเลิกเรียนพอดีหลังจากแบบเรียนอะไรเสร็จเนี้ยก็คือเดินมารอพ่อมารับที่หน้าโรงเรียนเหมือนทุกวันนั่นแหละแต่พอพ่อมารับอะแล้วเราก็โดดขึ้นรถไปปุ๊บคือพ่อก็บอกข่าวดีเลยว่าแบบเออเนี่ยแม่คลอดน้องแล้วนะแล้วพ่ออะที่มารับเราวันเนี้ยก็คือกำลังจะไปโรงพยาบาล
เอ้ยแล้วตอนนั้นรู้สึกยังไงอะ
คือบอกตรงๆว่าแบบตื่นเต้นมาก คือตั้งแต่รู้ข่าวว่าแม่คลอดใช่ปะก็เหมือนแบบภาพวาร์ปเลยจากหน้าโรงเรียนอะไปหน้าห้องพักฟื้น
อืม
คือใจมันเต้นแรงมากแบบเตรียมใจมาแล้วว่าแบบเออเปิดประตูไปคือเจอน้องชายเราอยู่กับแม่แน่ๆเลยอะไรเงี้ยแต่พอเปิดประตูไปเจอแต่แม่ก็คือเฟลไปนิดนึงคือหลังจากนั้นสักพักก็คือพยาบาลก็แบบอุ้มน้องมาให้แม่อุ้มใช่ไหมคือแม่ก็อุ้มน้องชายเรานั่นแหละคือจำได้เลยว่าตอนนั้นอะปหนึ่งอะมันก็แบบสูงไม่มาก
อืม
เออก็เลยต้องเกาะขอบเตียงแล้วก็แบบเขย่งเท้าดูหน้าน้องอะไรอย่างเงี้ยเออคือตอนนั้นนะเหมือนน้ำตาจะไหลเลยคือน้ำตามันแบบจะไหลออกมาเพราะความดีใจอะเหมือนเจอคนที่อยากเจอมาตลอด9 เดือนอะ
เอ้ ยรอดอ่ะ
มันรู้สึกตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นแบบบอกไม่ถูกสุดๆอะคือแล้วก็คุยกับตัวเองตั้งแต่วันนั้นเลยว่าเราจะตั้งใจดูแลเด็กผู้ชายคนนี้ให้ดี
คือรับรู้ได้เลยว่าแบบน้ำเสียงอะของสิตามันแบบดูตื่นเต้นมากอะปลื้มใจอะปลื้มใจแทนอะเออเออแล้วแอบอยากรู้สึกอะคือตอนที่ได้สัมผัสหรือว่าได้อุ้มน้องครั้งแรกเนี่ยเรารู้สึกยังไง
โอ้ยจริงๆมันเป็นความรู้สึกที่กล้าๆกลัวๆเหมือนกันนะ อย่างแรกคือตอนนั้นนะกลัวน้องเจ็บหรือว่าไม่สบายตัว เพราะว่าวิธีการอุ้มทารกที่ถูกก็คือมือนึงประคองหัวแล้วอีกมือนึงก็ประคองตัวใช่ไหม
อืม
แต่ด้วยความที่ตอนนั้นนะยังเด็กแล้วก็ยังไม่ประสีประสาก็เลยกลัวกล้าๆกลัวๆแต่ก็ดีใจมากตื่นเต้นมากคือได้จับแบบมือเล็กๆเท้าเล็กๆเนี่ยคือได้รู้จักคำว่าตีนเท่าฝาหอยจริงๆก็วันนั้นแหละ
เออก็มันเล็กอะเนาะแบบเล็กๆอะมินิ
ใช่เท้าคู่นั้นเป็นคู่ที่เล็กมากแล้วก็แบบนุ่มนิ่มด้วยอะ
เออได้ข่าวว่าคือเหมือนจะห่าง7 ปีเลยใช่ไหม
ใช่
มันมีอะไรที่เข้ากันไม่ได้ไหม
มีนะเพราะว่า7 ปีมันคือคนละช่วงอายุเลยอะ
อืม
คือฉันขึ้นมัธยมอะน้องก็ยังไม่ขึ้นประถมเลยอะ
อ๋อยังอนุบาลอยู่เลย
ใช่
เออคือแบบพอพูดอย่างเงี้ยฟังแล้วอะมันต่างกันมากเลยนะมันแบบประมาณไหนอะส่วนใหญ่ที่เรื่องเข้ากันไม่ได้อะ
คือส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องการพูดคุย
อืม
คือพอเราโตมาใช่ไหมเราก็จะเริ่มใช้เหตุผลในการพูดคุยมากขึ้นแต่ว่าน้องอะยังอยู่ในวัยที่ใช้อารมณ์อยู่
อืมแล้วคิดว่ามันเป็นปัญหาไหมหรือว่าทำให้เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ของเรากับน้องเนี่ย มันไม่โอเค
ไม่เลย คือ เราแค่ต้องทำความเข้าใจ อย่างเช่นตอนเนี้ยแบบน้องอะอายุ13ใช่ไหม
อืม
มีความติดเพื่อนเราอะก็ต้องเป็นเพื่อนกับน้องให้ได้
อืมหลักๆก็คือการปรับตัวเข้ากันให้ได้ เอาจริงนะไม่ค่อยเคยเจอเลยว่าคนที่เลือกรักแรกเนี่ยเป็นคนในครอบครัว
ใช่
แล้วคิดว่า ได้เรียนรู้อะไรจากความรักครั้งนี้
อย่างแรกคือดีใจมาก
อืม
ดีใจที่ได้มี แล้วก็ยินดีมากๆให้เขาเข้ามาในชีวิต คำว่ารักแรกจริงๆในสายตาเรามันเลยดูดีอะ
อืม
มันเลยไม่ได้ดูเศร้าเลยอะ มันเป็นแรงผลักดันในชีวิตมากๆ แล้วก็แบบอยากโตขึ้น เราก็อยากโตขึ้น อยากประสบความสำเร็จมากขึ้น เพื่อให้เราสามารถดูแลเขาได้ดี ให้เขาได้แบบมีความสุขเยอะๆ ให้ได้มีชีวิตที่ดี เหมือนกับคำพูดที่เราพูดกับตัวเองในตอนนั้นนะ
เฮ้ยสุดยอดอ่ะมันเป็นแบบเรื่องราวความรักที่แบบอบอุ่นอะแล้วแบบแปลกใหม่มากเพราะว่าฟังเป็นคนแรกๆเลยนะที่เอาคนในครอบครัวมาพูดคือแบบมันแปลกใหม่สำหรับเรามาก
เอาจริงเรื่องรักแรกอ่ะก็เป็นเรื่องที่แบบหลายคนได้เจอ ขึ้นอยู่กับว่าจะเจอในรูปแบบไหน แต่แน่นอนเราก็ต้องได้อะไรจากประสบการณ์นั้นๆ ซึ่งมันอาจจะทำให้เรามีเป้าหมาย มีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตต่อ คนได้สมหวังอ่ะ ก็นับเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหม ที่ได้เติมเต็มสีสันในหัวใจ หรือบางคนแม้ไม่ได้สมหวังกับความรักครั้งแรกนะ แต่ก็ได้เรียนรู้แล้วก็ก้าวเดินต่อไปในทางชีวิตของตนเอง ก่อนจากกันวันนี้นะคะ เราอยากถามพวกคุณทุกคนเลยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ เราอยากถามพวกคุณบ้างว่ารักแรกของคุณเป็นยังไง แล้วได้อะไรกลับมา
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังเราในวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนก้าวเดินไปข้างหน้า ด้วยใจที่เต็มไปด้วยความรักและความหวัง และตอนต่อไป episode ที่ 7 ก็จะเป็นเรื่องราวของรักแรกที่แม้โอกาสจะเป็นศูนย์ แต่เธอก็ไม่ลดละความพยายาม คุณผู้ฟังสามารถกดติดตามและรับฟังกันได้
คุณผู้ฟังสามารถติดตามและรับฟัง episode ต่อไปของรักครั้งแรก My First Love Story Podcast หรือเนื้อหาอื่นๆของ Goodday Station Podcast ได้ทาง YouTube และ Facebook Goodday Station พบกันใหม่ใน episode หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Goodday Station Podcast Special Episode รักครั้งแรก My First Love Story Podcast รักแรก จุดเริ่มต้นที่ไม่เคยลืม
Goodday Station Podcast สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน